วันนี้เราก็มารีวิวเคสฉีดฟิลเลอร์บริเวณใต้ตากัน เติมเต็มบริเวณใต้ตาทำให้อาการถุงใต้ตาเนี่ยข้างเนี้ยยังไม่ได้ฉีด จะเห็นว่าถุงใต้ตาเนี่ยใหญ่เลยแล้วก็หน้าห้อย หน้าฝั่งนี้หลังจากที่เราฉีดเสร็จแล้วนะคะ เราใช้ฟิลเลอร์เนี่ยข้างละ1 cc นะคะสำหรับ Juvederm Volbella ค่ะ เราฉีดเพื่อยกพวงแก้มด้วย จัดองศาของแก้มของหน้าใหม่นะคะทำให้หน้าเนี่ยยกขึ้นร่องแก้มเนี่ยดูตื้นขึ้นด้วย หน้าดูยกขึ้น ใต้ตาเต็มขึ้นเห็นไหมคะแล้วก็ถุงใต้ตาดูดีขึ้น เมื่อเทียบกับข้างที่เรายังไม่ได้ทำ
ชอบมากค่ะ คุณหมอนุ่นเก่งมากเลยค่ะ
ใครที่สนใจนะคะก็เข้ามาปรึกษาเราได้นะคะสำหรับการรักษาพื้นที่บริเวณใต้ตาที่โบลึกนะคะแล้วก็เรามีราคาโปรโมชั่นนะคะแล้วก็ใครที่สนใจเข้ามาเป็นเคสรีวิวเนี่ยเราก็จะมีของแถมเป็นฉีดบำรุงพื้นที่ใต้ตาให้อีกนะคะเป็นตัว Eye Contour ซึ่งจะช่วยรักษารอยดำแล้วก็บำรุงผิวทำให้ถุงตาดีขึ้นรอยดำช้ำใต้ตาดีขึ้นก็ฝากรีวิวสวยๆรีวิวคนไข้จริงที่อทิตาคลินิกวันนี้ลาไปแล้วค่ะ